สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็จะไม่มีอะไรมาก แปลกใจหรือเปล่า ก็แปลกใจนะคะเพราะพิมจะไม่แอบเป็นอย่างนี้ค่ะปกติ จะเป็นคนตรงๆนะคะ ก็จะมาสาธยายเด็กคนหนึ่งค่ะ ป .หก ค่ะอยู่บ้าน สวยมากนะคะ เป็น เป็นแฟนเก่าของแฟนเรานะ สวยมาก นางนี่แอบแบบตาโตเขาได้ยินข่าวว่าใช้คาเมล่าสามหกศูนย์ค่ะ ถึงจะออกมาขาวเป๊ะนะคะ ได้ยินข่าวว่านางดำมากแต่นางใช้คาเมล่านะคะ ก็เลยขาวค่ะ ก็ได้ยินข่าวว่า เขากับแฟนเก่าเรานะคะเพราะแฟนเก่าเรางอนเนาะเรางอนกันทะเลาะกัน เขาก็กลับมา return คบกันเนาะถ่านไฟเก่ามันลุกก็เลยกลับมาคบกัน แต่ได้ยินข่าวว่านางน่ะแซ่บมากและนางร้ายมากได้ยินข่าวว่าทำแบบให้เพื่อนของเรานะคะผิดกับแฟนของเรานะคะ เป็นเรื่องตั้งนานแล้วนะคะ แต่ก็ เข้าใจอยู่เนาะแต่ก็เข้าใจอยู่เนาะหน้าตานะก็เข้าใจอยู่นะคะ ก็แต่งตัวเจอดีนะคะ ไม่อยากจะพูดนะก็เป็นคนดี ก็ใส่ซื่อนะคะ พี่น่ะอยู่ปพี่น่ะอยู่มสองนะคะ น้องให้อยู่ปหกน้องก็เตรียมตัวเจอดีนะคะ น้องก็ตัวเล็กประมาณเราละมั้งคะก็ น่าน่าน่ารักนะคะ น้องก็น่ารักน้องก็น่าจะไปหาคนใหม่ที่ดีกว่าพี่เนาะ แฟนน้องแฟนกับน้องก็ไม่ได้ดีนะ เนาะ เจอกันเนาะน้องเนาะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย